สวัสดีครับ วันนี้ เรามาพูดกันถึงเรื่องของความชื้นหน้าดินสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ อ่า อันนี้ก็ เป็นทุเรียนเล็กอายุประมาณสัก หนึ่งปีครับ เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง ของผมส่วนใหญ่จะปลูกพันธุ์พื้นเมืองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า การเจริญเติบโตของเขาก็ค่อนข้างรวดเร็วครับ ตัวนี้ก็สูงไปสองเมตรห้าสิบแล้วมั้งครับ อ่า เรามาดูความชื้นกันนะครับ ตอนนี้ก็เข้าหน้าฝน เขาก็แตกยอดดีครับ แต่ตอนนี้แดดแรงหน่อย ใบเขาก็เลยห่อๆ ถ้าใบห่อๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว พอใบเขาแก่แล้วเขาก็จะกาง เต็มที่เองครับ ตอนนี้ใบกำลังเพสลาด เขาก็จะห่อๆแบบนี้ บางท่านก็อาจจะกังวลนะครับ เอ๊ะ ใบ ใบมันห่อๆ ขาดน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่นะครับ ใบเขายังอ่อนอยู่ เขาก็เลย ห่อๆแบบนี้ครับ คราวนี้เรามาดูความชื้นกันนะครับ ความชื้น ความชื้น อ่า บริเวณโคกนะครับ อันนี้ผมคุมโคนไว้นะครับ เพราะว่าตัดหญ้าแล้วเราก็ต้องมาคุมโคนเขาเพื่อควบคุมความชื้น เพราะว่าหน้า ฝนน่ะแดดเขาแรงมาก อ่า เดี๋ยวผมจะแหวกให้ดูนะครับ อันนี้ก็ สองรากครับ สองขา นี่ครับ ความชื้นของเขาก็จะพอคุมแล้วเขาก็จะชื้นดีมากเลยครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ เขาแตกรากออกมาแล้วเขาก็แทงรากฝอยออกมา เพราะว่าความชื้นเขาได้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ รากขาวๆแบบนี้ แบบนี้โตดีครับ โตเร็วครับ เดี๋ยวผมกบไว้ก่อน อ่า รากเข้ามาถึงไหนแล้วเนี่ย อ่า นี่ นี่นะครับเพื่อนๆ พอเราคุมโคนไว้แล้วเนี่ย ความชื้นเขาก็จะ อ่า ชื้นอยู่สม่ำเสมอ ทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดี ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่คุมโคนแล้ว ปล่อยให้หน้าดินแห้งแบบนี้ คือเรารดน้ำเราก็ตาม รดไปมันก็เปียก แต่พอแดดออกมันก็แห้งอย่างเงี้ย เปียกแห้งเปียกแห้งแบบเนี้ย ทำให้เขาโตช้าครับ เราควรที่จะคุมโคน คุมหนาๆหน่อยก็ดีครับ เพื่อให้เขาชื้นอยู่สม่ำเสมอ ฝนตกครั้งนึงก็อยู่ได้หลายวัน หรือว่า ถ้าเกิดฝนไม่ตกเลย เราเปิด เปิดน้ำให้เขา ในเวลาที่ฝนไม่ตก สักสองสามวันฝนไม่ตกอะไรเงี้ย เราก็เปิดน้ำให้เขาสักครั้งนึง ก็ ความชื้นหน้าดินนะครับ แล้วก็การคุมโคน วันนี้ก็หวังหวังหวังว่าเพื่อนๆนำไปปรับใช้ในส่วนของตัวเองนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ